มาดูกันว่าจะเกลือไหมนะ มา นั่นไง UR ต้องมาอีกแล้ว มา ทำไมผมมีความรู้สึกว่าผมจะเกลือกับวงอควาอีกแล้ว <laughs> อยู่นะอู้2ใบ step ที่ 1 UR rate คูณ 3 step ที่ 2 UR rate คูณ 3 step ที่ 3 UR rate คูณ 3 step ที่ 4 UR rate คูณ 5 โอ้แม่เจ้า แถมมี2วงเลยซะด้วย
生まれた日の星座で。
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ พอดีว่าวันนี้นะครับ login เข้าเกมมามันมีตู้อัปเดตเข้ามาใหม่นะเป็นตู้กาชานั่นก็คือ2ตู้นี้เลยนะเป็นตู้ของวงอควาแล้วก็วงมิวนะ ซึ่งมีการสุ่มทั้งหมด4 step ด้วยกันนะโดย step ที่4เนี่ยจะสุ่มฟรีนะ สุ่มครบรอบนึงเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด150หัวใจด้วยกันนะแล้วแต่ละรอบเนี่ย ก็มี rate UR คูณ3ในแต่ละรอบด้วยโดยรอบที่4เนี่ยคูณ5กันเลยทีเดียวนะ วันนี้ก็เลยจะมาสุ่มให้ดูกันนะว่าความเกลือของผมนั้นจากการสุ่มคลิป Happy Birthday Rico ไปเมื่อครั้งก่อนความเกลือในครั้งนั้นจะยังคงติดตามมาอยู่ในคลิปนี้ด้วยหรือไม่นะ มา โดยวันนี้ก็จะสุ่มทั้งหมด2ตู้เลยนะก็มิวกับอควาเนาะ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตู้ของ มิวกันก่อนเลยดีกว่ากับ step ที่1 UR rate คูณ3 50หัวใจมา ไป มาดูกันว่าจะเกลือไหมนะ มานั่นไง เยี่ยมไปเลย1ใบครับผมและเฮ้ย ใบหน้าตู้วะเนี่ย เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม เหมือนจะใช่ มากี่ใบเมื่อกี้ ใช่ มันใช่ ใช่ปะ ใช่ดิใช่ ก็ได้ใบใหม่มาทั้งหมด2ใบและเป็น UR มากิ1ใบและ SSR ริน1ใบนะส่วนฮานาโยะ ซ้ำนะ ใช่ไหมใช่ ใช่จริงด้วยเนี่ยมากี่ใบเนี้ยเนี่ย เป็นใบที่อยู่หน้าตู้จริงด้วยโอ้โหสุดยอด แม่รอบแรกใบหน้าตู้ออกซะแล้วนะ มาดูรอบ2กันต่อนะเรท UR คูณ3เท่าเดิม50หัวใจเท่าเดิมนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาดูกัน มา UR ต้องมาอีกแล้วมา แหมวันนี้ดวงมาว่ะ ถึงแม้อาจะเยอะไปหน่อย แต่ UR มาเราก็ชื่นใจ มาดูกันว่าจะได้ใครนะ นั่นก็คือ อูมินั่นเอง เดี๋ยวนะ ใบหน้าตู้อีกหรือเปล่าวะเนี่ยมันคุ้นๆวะ ก็ได้ใบมา2ใบเหมือนเดิมนะก็คือ UR อูมิแล้วก็ SR Nozomi นั่นเองนะ ไหนดูซิใบหน้าตู้ ใช่ด้วย อูมิใบหน้าตู้กับมากิใบหน้าตู้2ใบ UR ออกครบเลยจ้า แหม โอ้โหดวงมาไว้วันนี้ มา step ที่3 rate เท่าเดิม มา UR ต้องต่อเนื่องแล้วนะมาต่อเนื่องหน่อยมา ไม่เป็นไรอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากิ มากิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  แม่ วันนี้ดวงดีเหลือเกิน เอาละฮะได้ใบใหม่มา1ใบก็คือ SR ของโคโทรินะฮะส่วน UR Maki ถึงแม้จะซ้ำแต่ว่าเราสามารถเอาใบที่มันซ้ำกันเนี่ยมาทำการ อารมณ์เหมือนประมาณเอามาตีบวกเพื่ออัปเกรดเป็นการ์ดรูปแบบใหม่ขึ้นมาได้นะ ก็ถือว่า ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็สามารถเอาไปตีบวกเพื่ออัปเกรดเป็นการ์ดใบใหม่ได้นั่นเองนะ
Okay.
部員のみんなはどうしてる？
ไหนๆก็พูดแล้วก็เดี๋ยวตีบวกให้ดูเลยแล้วกันนะ จริงๆมันไม่รู้ว่าเรียกว่าตีบวกนะแต่ว่าผมตั้งชื่อเรียกของผมขึ้นมาเองนะว่าตีบวกนะ ก็คือเอาการ์ดที่มันเหมือนกันนะจำนวน2ใบนะมาทำการ บวกเข้าด้วยกันนะ มันก็จะได้เป็นใบใหม่ขึ้นมา1ใบนะ ก็ตามนี้เลยนะ
赤いレヨンをイメージした衣装なんです。
มา เหลืออุมินะ ที่เราได้ UR มาแล้วใบหนึ่ง
ね。
ถ้าเกิดเราได้อุมิ อีกหนึ่งใบก็จะเอามาตีบวกแบบนี้ได้นั่นเองนะ เอาล่ะเอาล่ะ รอบสุดท้ายเป็นรอบฟรีนะ โดย UR เนี่ย rate คูณ 5 กันเลยนะในรอบนี้ มาดูกันว่า UR อุมิจะออกอีก1ใบหรือไม่นะ มา ไม่มา จะเอาไปตีบวกซะหน่อย แหม่เสียดายเสียดาย โอเคครับ รอบนี้ก็ได้ ใบใหม่มา1ใบนั่นก็คือ SR เอรินั่นเองนะแม่แต่เสียดายที่ UR อุมิไม่ออกซ้ำอีก1ใบนะ เพราะว่าถ้าออกซ้ำมาอีก1ใบเนี่ย คือผมจะได้ใบที่อยู่หน้าตู้ตรงนี้ ครบเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ตีบวกได้มากี่ไปแล้วใช่ไหมก็เหลืออุมินะ แหมถ้าเกิดได้นี่ก็คือครบเลยนะ มา กันดูกันที่ตู้ของวงอควากันบ้างนะ rate เท่ากันจำนวน step เท่ากันมาดูกันว่าจะดวงดีเหมือนวงมิวไหม มา รอบแรกไป มา UR จงมา จงมาไม่มา เฮ้ย ทำไมผมมีความรู้สึกว่าผมจะเกลือกับวงอควาอีกแล้ว โอเค ได้ใบมาทั้งหมด2ใบก็คือ SR ริโกะและ SR คานันนั่นเอง เฮ้ยเราอยากให้น้อยหน้าวงมิวสิวงมิวออกไป3ใบชนะ เราอยากให้น้อยหน้าสิเข้าใจไหมจิกาเข้าใจไหมรูบี้เราอย่าน้อยหน้านะ มาหน่อยนะ มารอบที่2 step ที่2มา UR U นะอู้2ใบ2ใบ มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ จิกะ1ใบรูบี้1ใบแน่นอนมาจิกะมาแล้วมา ต่อไปรูบี้ มา รูบี้ รูบี้จ๋ามา รูโอ้โหจิกะโอ้ย ไม่เป็นไรนะเอาไปตีบวกได้เหมือนเดิมนะ โอเครอบนี้ก็ได้ใบใหม่มา2ใบก็คือ UR จิกะและ SSR โยจังนั่นเองนะ เท่ากับว่าตอนนี้เราขาด UR ของ Ruby ที่เป็นใบหน้าตู้นะมาดูกันว่า Ruby จะออกไหมนะ แหม่มันต้องออกแล้วแหละจังหวะนี้นะ มา Ruby มา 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 ไม่มาเฮ้ย โอเคครับรอบนี้ก็ได้ใบใหม่ ใช่เหรอวะเดี๋ยว ใบนี้เพิ่งได้เมื่อรอบที่แล้วไม่ใช่เหรอ รู้สึกว่าจะได้เมื่อรอบที่แล้วนะ แต่ที่มันขึ้นนิวเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า อันที่สุ่มได้เนี่ยมันยังไม่ได้เข้าไปใน พวก collection card ที่สุ่มได้นะแต่ว่ามันน่าจะยังอยู่ในกล่องข้อความเพราะว่าที่เก็บมันเต็มนะมันก็เลยขึ้นว่าเป็นใบใหม่ น่าจะใช่นะ รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายนี้ก็จะเป็นรอบฟรีนะ สุ่มฟรีนั่นเองมาดูกันว่ารอบสุดท้าย UR Ruby จะออกไหมนะ แต่ขอให้ออกเถอะนะ จะได้ครบๆนะ มา ลุ้นกัน ไป let's go มา UR UR U มาว่ะมาว่ะ Ruby รอลุ้นอย่างเดียวแล้วว่าจะเป็น Ruby หรือไม่ มา Ruby โอ้โห ทำไมอ่ะมันเหลือ Ruby แค่ใบเดียวเอง ทำไมไม่ออกไปให้ครบ แหม่ รอบนี้ ผมไม่แน่ใจว่า SR 2ใบที่ได้มามันเป็นใบใหม่หรือเปล่าเพราะว่าผมก็จำไม่ได้ <laughs> นะ แต่ SR คานันเนี่ยรู้สึกว่าจะออกไปแล้วนะ แต่ว่าน่าจะยังอยู่ในกล่องข้อความมันก็เลยขึ้นว่าเป็นใบใหม่นะ ส่วนโยชิโกะเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้ไปหรือยัง นะ เฮ้ย สรุปว่าวันนี้ ตู้อควาได้ไม่ครบนะขาดรูบี้นะ แหม่ จริงๆ หัวใจผมก็ยังเหลือนะแต่ว่า ใจนึงก็อยากสุ่มต่อให้มันได้ครบๆนะ แต่อีกใจนึงเนี่ยก็อยากจะเก็บไว้สุ่มตู้ต่อๆไปนะเผื่อแบบตู้หน้าๆมันมี โปรโมชั่นดีๆ หรือว่าการ์ดสวยๆ มาให้สุ่มนะ ก็เอาเป็นว่า ขอเก็บไว้ก็แล้วกันนะ
Okay.
クールで
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ
言わないと相手に失礼じゃない？
ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปสุ่มกาชาคลิปต่อไป สวัสดีครับ
クールで冷静、リンと Hanayo と仲がいいのかって？